ไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมโอ้โห สัตว์ เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Minecraft Let's Play ของผมนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดไม่มีเสียงแสดงว่าไมค์ผมช็อตนะ ก็คือมันจะช็อตเป็นบางครั้งนะฮะก็คือเป็นไรไม่รู้นะ แค่ไม่ได้ยินเสียงนะ แสดงว่าไมค์ช็อตนะฮะ ครับ โอเค เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกูเปิดคลิปไปเมื่อกี้กูก็เจอมึงเนี่ยมึงจะเอายังไง ก็คือตอนนี้กูไม่มีดาบ พอดีเอาไปทำเครื่องมือหมดเลยนะเพชรเนี่ย <laughs> พอดี แล้วก็เหล็กนี่ก็เยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวมันใส่กล่อง โอเค เหล็กก็มีประมาณ52อันจริงๆมีอีกหนึ่ง stack นะ แต่ก็คือผมเผาไว้นะอีก11อันนะ โอเคอันนี้ก็คือห้ามขุดนะใครมาเล่น map ผมนี่ห้ามขุด อันนี้ก็ที่ปั๊มรางรถไฟอัตโนมัติเนี่ยก็คือ ดูจากพี่โอมานะด้วย ปึ๊บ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  เนี่ยวงจรก็ประมาณนี้เลยนะเป็นวงจรกากานะ ก็เดี๋ยวผมไม่ดูนะ นี่ครับวงจรก็ประมาณนี้นะครับก็ต่อเอา ไอเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมันชื่ออะไรนะลืมละ นี่แล้วก็เอาบันไดวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็เปิดใช้เลยนะแล้วก็เอา hopper เอ้ยไอเนี่ยมันชื่ออะไรวะกูลืมแล้วเฮ้ยเนี่ยเอาต่อมาอันนี้ต่อมานี้อันนี้ก็ต่อมานี้มันจะเข้ากล่อง โอเคพอถึงปิดนะ มันก็ยังปั๊มอยู่นิดนึงนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ part แรกสำหรับท่านผู้ชมนะฮะแต่นี่ก็คือ part หนึ่ง เอ้ยอันนี้คือ part สองของผมนะฮะ ก็คือ part สองนี่เจอเพชรแล้ว เนาะ ก็คือ Let's Play อันที่แล้วก็คือมัน map มันหายไปเลยอะท่านผู้ชม map มันหายไปเลยนะ ตั้งแต่ผมทำวงจรฟาร์มไก่อัตโนมัติอะ ปึ๊บ map หายไปเลยเนี่ย นี่คือ กูว่าอะไรมันต้อง bug นะ เดี๋ยว โอ้อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ก็คือรางรถไฟที่ผมปั๊มประมาณนี้ มาทำวางนี้ปึ๊บเข้าไหมเข้าไหมไม่เข้านะ แล้วผมก็จะทำ ทาง ไฟ redstone ด้วยนะ ก็คือมันจะได้ไวๆนะแต่ตอนนี้ก็คือผม Redstone กูหมดแล้วนะ โอเคกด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 ก็ตอนนี้ก็กดรัวๆไปก่อนนะ กดย้ำๆมันจะเพิ่มความไวขึ้นนะในการขึ้นเนินนะฮะแต่ที่เหลือก็กดปกติพอนะ นี่ครับผมมันก็สิ้นสุดตรงนี้ ฮึบ จุไม่ หูแทบตก โอเคกลับครับ เร็วโอเคไป แหมเมื่อกี้นี่ ไปเลยวู เยอะมันจะ ตอนกลับก็กลับไวนะตอนไปก็ไปช้าเหลือเกิน โอเคแล้วก็มีวัวเกิดในบ้านกูนะ งงเลยทีเดียวเชียว แล้วผมทำไอ้นี่ก่อนนะฮะ น้ำพุนะ ทำไมบางคนนะฮะก็จะถามว่าทำไมกูถึงรักธรรมชาติจังเนี่ยเฮ้ยโครงกระดูกฟรีเว้ยเฮ้ย <laughs> มีเพชรแต่ไม่มีโครงกระดูก กวนตีน นี่คือดอกไม้สีขาวช่างแม่ง โอเค โอเคนะ texture pack นี้สิ่งที่ผม ชอบที่สุดของที่สุดและที่สุดเลยนะฮะก็คือดอกไม้ครับ แต่ไม่ใช่ดอกไม้ทั่วไปแบบนี้นะคือดอกไม้พวกนี้ฮะ นี่ครับพวกดอกป๊อปปี้อะไรประมาณนี้ นี่เป็นแบบนี้นะ โคตรชอบเลยนะฮะก็คือมันจะตรงแบบนี้ โอเคฮะเราอย่านอกเรื่องกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราทำน้ำพุตรงนู้นกันเลยดีกว่า โอ้โหอีกแล้วอีกของฟรีของฟรี โอเคนะเดี๋ยวผมขอถอนหญ้าตรงนี้ออกก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน โอเคนะผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือ เรียบร้อยนะแถวนี้ เก็บกูไม่ให้กูไม่ให้ กูงกเว้ย <laughs> โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้เรานะครับวิธีการทำน้ำพุนะฮะในเกม Minecraft นะ ก่อนอื่นเลยให้เราวางนี้3ฮะแล้วก็วางนี้3ฮะแล้วก็วางนี้อีก อันนี้คือน้ำพุเล็กนะวางไป3คูณ3นะฮะมันก็จะได้มา9บล็อกนะตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่เห็นไหมฮะ3คูณ3เท่ากับ9ใช่ไหม โอเคฮะ3คูณ3ปุ๊บแล้วก็วางแบบนี้ฮะ จริงๆตรงนี้ขุดออกก็ได้นะเพื่อที่จะไม่เปลืองหินนะ3โอเคครับ3แล้วเราเตรียมถังน้ำมาหนึ่งครับแล้วกดวางนี้เลยฮะ ซึมเสร็จฮะ สร้างง่ายมาก นะบอกตรง แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน 0.17.0 นะฮะก็บอกนะก็คืออันนี้เวอร์ชัน 0.16.2 นะ ก็คือ 0.7.0 ผมขี้เกียจเล่นนะมันก็คือต้องไปฆ่า Ender Dragon นะแต่จริงๆผมทับ @e ก็ตายแล้ว เฮ้ยอย่าพูดถึงมันเลยนะ ทับ Q @e นะ นี่ครับ แต่ผมจะไม่ทำในโลกนี้เด็ดขาดนะไม่งั้นพวกสัตว์ในโลกนี้ในแมปนี้แม่งก็จะสลายหายกันเป็นขี้กันหมดเลยเนี่ย แม้แต่วัวที่อยู่ในบ้านกูตัวเมื่อกี้ด้วยนะ อันนี้ก็คือนะ เจ้าวัว วัวให้อาหารหน่อยนะมันไม่ได้กินอาหารแล้วมันอยู่ในบ้านผมมาตั้งนานแล้วนะ อันนี้ก็คือหัวคนนะ อย่าสนใจเลย หัวคน โอเคนะเดี๋ยวผม ต่อไปผมจะไปทำอะไรดี ต่อไปผมขอทำไอ้นี่ดีกว่านะ เอากระดูกไปทำเนี่ย บนมิวนะ ผงกระดูกนะ เรียกภาษาไทยก็คือปุ๋ยนั่นแหละฮะ จุ ลงพอดีเป๊ะๆเดะๆขี้เป๊ะ
ความหวังของเรา ต่อไปยันโน่นนะเก ก็ดีนะที่เราทำไอ้นี่ไว้นะสะพาน
ไม่ ไม่ ไม่
กี่ตัวบอกให้บอกมาโอ้
โอเคเราต้องเดินอย่างระมัดระวังนะแต่จริงๆตรงนี้มันจะมีข้าวนะก็คือมันบั๊ก
โอ้ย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 
เนี่ยดูนะ
มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือแต่เราจะไป
เห็นไหมฮะ
นะเก
โอเคชูก้าผมก็ตัวเต็มวัยแล้วนั่นก็คือขุดไปหน่อยก็แล้วกันนะ ผมจะไปทำ น้ำตาล นะ ขอเอฟเฟกต์ นี่ดรอปหนังให้กูหน่อย ดรอปหนังให้กูหน่อยนะ หน่อยนะดรอปแต่เนื้อมันไม่ดี นะ แม่ง กุ้งตีเนี่ยเอ้า โอ้โหอ๋อวัวกูอยู่นี่กูนึกว่าวัวตัวเมื่อกี้แม่ง คือวัวที่อยู่ในบ้านกู ตอนแรกผมก็บอก ไม่ใช่หรอกมั้ง โอเคนะ อันนี้ก็คือบ่อน้ำนะ ผมสร้างไว้นะ เป็นบ่อน้ำ infinity นะ สร้างเหมือนหมู่บ้าน NPC แต่ว่าตื้นนิดนึงเนี่ย ตื้น4บล็อก แล้วก็ วิธีการทำแบบตักน้ำแล้วมันจะไม่
หายไปไหนกันมาเนี่ย
แบบ2บล็อกแล้วมันให้ infinity นะฮะ ก็คือ ต้องวางน้ำด้านล่างด้วยนะ ให้เป็น infinity แล้วก็วางด้านบนเป็น infinity นะครับ พอตักน้ำปุ๊บมันจะเป็น infinity ทั้งหมดเลยนะ กูทำเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย ก็คือผมเป็นคนรักธรรมชาติมากนะครับ ในเกม Minecraft นี่ในชีวิตจริงด้วยนะ แต่ ในชีวิตจริงกับเกมนี่มันแตกต่างกันนะ ในชีวิตจริงผม ยังไง
คือตอนนั้น
เดี๋ยวผมเรียกเจ้าตัวนั้นมาก่อน เอ้านี่มันมานี่วะ
ก็เลยไปเจอหมู่บ้านพอดีแล้วอยู่ทางบ่อน้ำนะเก พี่เล่นเกม ปกติไม่เอาว่าได้ข่าวว่าคนมันแฮกบ่อยนะเก เนี่ยผมไปดูคลิปคนนึงนะคนที่แฮกบ่อยมากเลยเกมเนี้ย แฮกข้อมูลแฮกอะไรเรา
1 2 3ปึ๊บ1 2 3ปึ๊บ1 2 3นี่นะขุดไปประมาณนี้นะ
จังหวะนี้ต้องไป
ก่อนอื่นวิธีการทำน้ำ infinity แบบนี้นะฮะก็ อันนี้ก็คือวางอันนี้ไป3นี้ แต่ถ้าเกิดเราตักตรงนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ให้เรากลับตรงกลาง อันนี้ผมไม่ได้มาสอนนะ อันนี้ก็คือผมทำ เพื่อที่จะทำฟาร์มนะ กูเห็นไม่แดกหรอกไม่แดกหรอกไม่แดกหรอกโอ้กดรัวมากเลยเมื่อกี้
ไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่ เนี่ย
โอเคขุดไป ขุดอย่างรัวนะจังหวะนี้ อันนี้คือขุดไว้ประมาณนี้ก่อนนะ เอ้ยขุดไปสักชั้นหนึ่งนะ สวัสดีน้องสาวโอ้โหไอ้เชี่ยวตกใจหมดเลยอีหอยรอดกี่นาทีแล้วนี่11 นาทียังไหวครับยังไหวเนื้อที่ยังไม่เต็มนะ อีหอยรอดอีหอยรอดอีหอยรอด อาจจะมีคำหยาบนะขออภัยโอ้โห กันเผาด้วยกันเผาด้วย เคลียร์ตัวอะไรไม่กู creeper นะ โอเคนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ วาง ไปเนี่ย นี่วางเข้าไปนะ คิดก็เอฟเฟกต์โอ้โหเชี่ยตบอย่างแรง โอ้โหเมื่อกี้เกิดการปะทะระหว่างคนกับซอมบี้นะ คิดจะแดกพี่งั้นเหรอมันเร็วไปร้านไปเว้ยมานี่ก็ปล่อยมันไปก่อนนะ เฮ้ย มายังไงมึงอะมึงมายังไงมึงมายังไงมึงมายังไง 1 2 3
แบบเครื่องพารากอนเกมมิ่งนะเป็นแบบเอาไว้ให้วิ่ง วิ่งอะไรแบบนี้นะ
ปึ๊บ เรียบร้อย
ตรงนี้ก็ลงพอนะ ตอนนี้ก็พักตัวเพราะว่าต้อง monster เกิด
บายนอน
อะไร
โอเค
ความแสงหน่อยนะ โอเคดูความแสงสว่างแห่งมนุษยชาติ
โอเค นะครับ
สามารถนะขอบคุณครับครับมิน
โหลดทีม
ทำครับอ๋อโอเค ชื่อดีนะชื่อดีชอบชอบชอบเที่ยงธรรมแต่ว่านักเที่ยงธรรม
แป๊บหนึ่งนะ
คนดีใช่ไหมโอเคเยี่ยมไปเลยครับ เดี๋ยวใช้ชื่อนี้ฮะ เยี่ยมเยี่ยมมากภูมิใจแป๊บ
โอเคนะครับ กลับมาเลยนะฮะ
นะโอเคก็
เมื่อกี้
นี่ ทำไปไว้
ไปเที่ยวมา
จะได้เวลาไป
ไม่บอกนะว่าไปไหนเดินไป ไอ้นี่มานะ
มาไม่ทันสวัสดีครับน่าจะมาไม่ทันจริงๆอะนะเพราะว่ามันใกล้จบแล้วนะฮะ
ก็คือ
ไลฟ์เหลือเป็นชั่วโมงแล้ว
ผมไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำนะผมไป
เดี๋ยวผมต้องไป
เอาผลไม้มา
เล่นอะไรอีกนะเนี่ยเล่นนอกแบบนะ
บ๊ายบาย